สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีฉัน วันนี้วันเสาร์ที่ อ่าโทษทีฮะวันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดนะก็เลิกงามยามดีนะฮะ ก็เตรียมพื้นที่ นะฮะ วัสดุก่อสร้างมาลงเพื่อที่จะ จะทำห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของนะฮะ เราก็จะทำโครงหลังคาก่อนนะ ทำโครงหลังคาในส่วนของห้องน้ำห้องเก็บของแล้วก็จะเป็นที่พัก สำหรับตอนมา จัดทำระบบนู้นระบบนี้ที่สวนนะฮะเพื่อที่จะได้มีห้องเก็บของนะฮะ นี่ก็ให้ช่างประเมิน หน้างานนะฮะเราก็สั่งอุปกรณ์มาแล้วครับ ก็วันเสาร์นี้อ่าโทษทีฮะวันอังคาร วันอังคารที่ยี่สิบสามนะฮะ รถแมคโครจะเข้าอันนี้ก็สั่งเหล็กสั่งพวกอิฐบล็อกแล้วก็สั่งไวเมด นะ สั่งไวเมดมาลงไว้แล้วนะฮะแล้วก็มีพวกปูน นี่จะปักหมุดนะ หลักๆตามแบบผมก็ กว้างหกเมตรยาวสิบสองเมตรนะฮะในตัว ตัวพื้นที่พักอาศัยนะผมจะทำเป็นสอง สองช่วงนะช่วงแรกนี่ก็จะทำ เป็นห้องเก็บของกับห้องน้ำไปก่อนครับแต่พื้นเนี่ย พื้นเราจะเทเต็มพื้นที่เลยนะฮะ ก็เจ็ดประมาณเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองตารางเมตรก็จะเทเต็มเต็มพื้นที่เลยนะครับ เทเต็มพื้นที่เลย อันนี้ช่างเขามาปัก ปักแนวไว้แล้วฮะพอดีมาคุยกับช่างปักแนว เติมทีตั้งใจจะเอา ชิดขอบสระเลยนะฮะชิดขอบสระเลยก็เลยว่าเออเดี๋ยวเรามาต่อเติมเอาทีหลังดีกว่านะ อันนี้ก็คือพื้น พื้นด้านใน พื้นด้านในตรง ที่จะเทปูนนะฮะ ก็จะแนวนี้เลยกำแพงก็อยู่ติดแนวเหล็กนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ ช่างใช้เวลาประมาณสามถึง น่าจะวันนี้วันอาทิตย์ ช่างมาทำเริ่มทำวันอังคารนะฮะ วันอังคารเสร็จปั๊บก็วันศุกร์ก็น่าจะได้เทคานกับเทพื้นเป็นผืนเดียวกันไปเลยนะฮะ คานนี่ก็จะประมาณ แปดนิ้วนะฮะอันนี้ก็ วงปูนวงปูนสำหรับทำห้องน้ำมาลงแล้วครับ ส่วนนี้ผมก็ จะซื้อเงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนมาปลูกนะมาปลูก สักสองต้นก่อนแล้วก็มะม่วงหกต้นมะม่วงเป็นมะม่วงแรดกับ มะม่วงแรดกาเขาเรียกอะไรมะม่วงแก้วขมิ้นใช่ไหมที่เขานิยมกินเปรี้ยวกันนะครับก็จะมาปลูกก่อนจะเห็นว่าน้ำดีมากเลย เงาะผมซื้อมาต้นละสองร้อยห้าสิบเป็นเงาะโรงเรียนนะเงาะโรงเรียนก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ติดตานะ ไม่ติดตาแต่เขาเรียกว่าทาบตอมา ตอเขาจะเป็น ตอจะเป็นเงาะสีชมพูนะ ตอจะเป็นเงาะสีชมพูอย่างเงี้ยครับ ลักษณะของตอเขาจะเป็นเงาะสีชมพูแล้วก็เอาเงาะโรงเรียนมาทาบ นะครับมาทาบติดไว้ นะ อันนี้ก็จะปลูก ปลูกลองปลูกดูก่อนสองต้นยังไม่ได้ทำระบบน้ำเลยนะฮะ ก็ลองดูจะลองวัด จะดูความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินแล้วก็ในส่วนของความชื้นนะพอขุดลงไปอันนี้ผมจะขุดลึกลงไปสักประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเซนนะเพื่อจะเอา ถุง เดิมดินเดิมของเงาะโรงเรียนลงไปปลูกนะฮะ พอขุดลงไปก็เจอความชื้นข้างล่าง ก็จะลองดูก่อนนะฮะว่าทีนี้เรามาอาทิตย์ละครั้งก็จะมาลดน้ำ เหตุผลที่ต้องปลูกโดยที่ยังไม่ทันระบบน้ำคือผมอยากจะรู้ก่อนนะครับว่า ถ้าเราปลูกไปแล้วเนี่ย ความชื้นในดินเพียงพอไหมนะฮะเพียงพอไหมเพราะว่า เงาะเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะทนพวกเงาะพวกม่วงนี่ก็ทนกว่า ทุเรียนอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้ง เราขึ้นมาลดน้ำ นะฮะ อ๋อ ก็ไม่ต้องยุ่งยากมากในเรื่องของเงาะนะฮะซื้อมาสองต้นก่อนครับลองทดลองดู นะช่วงระหว่างรอการทำ ระบบท่อน้ำระบบน้ำเหวี่ยงนะฮะ เพราะผมต้องทำห้องเก็บของให้เสร็จก่อนนะครับ ทำห้องเก็บของ พอทำห้องเก็บของเสร็จปั๊บผมก็จะซื้อพวกท่ออุปกรณ์ต่างๆมาเก็บไว้ในห้องได้นะเราก็มาทยอยทำช่วงวันหยุด ช่วงวันหยุดนะฮะ น้ำกลับมาเป็นสีออก ขุ่นๆอีกแล้วฮะใส่ต้องซื้อปูนมาหว่าน วันนี้มันเนื่องจากมีปลา นะถ้ามีปลาน้ำจะขุ่นประมาณนี้เขาว่า เห็นลุงเขาแจ้งมานะฮะลุงก็บอกแล้วก็มีต้นมะม่วง ต้นมะม่วงมาด้วยก็จะปลูกแนวนี้ทั้งแนวเลยนะฮะ ปลูกชิดริมร่องเลยครับแต่จากชิดริมร่องก็คือ ลงไปหาที่นี่อีกร่วมสามเมตรนะประมาณสามเมตรนะจากริมร่องฝั่งนี้นะฮะ มันก็จะ ไล่ปลูกก่อน นี่พอไถ รถไถไถดินแล้วก็เดินง่ายขึ้นนะ เดินง่ายขึ้น เราจะเห็นนะครับว่าน้ำไหลตลอดเลย นะ น้ำยังไหลตลอดเลยน้ำออกสีใสๆเหมือนกันนะครับน้ำใสเลย แต่ก็ตกตะกอนเป็นออกสี ขุ่นๆส้มๆแต่พอเขาลงมาอยู่ทางด้านล่างเนี่ยครับที่ผมตุกขุดแอ่งไว้เนี่ยครับ น้ำจะออกเป็นใสเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะปลูก การปลูกก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเรื่องเงาะก็คือตัดถุงเก่าออก นะฮะตัดถุงที่มากับต้นเงาะออกแล้วก็ลง ลงหลุมเลยลงหลุมแล้วก็กบ กบไปเราไม่ต้องไม่ต้องเหยียบให้แน่นมากนะเพราะเดี๋ยวรากเขานี่เพราะว่ารากเงาะก็จะแข็งแรงกว่ารากทุเรียนทุเรียนก็จะเป็นรากลอยนะครับเพราะต้นเงาะนี่ไม่ยุ่งไม่ยุ่งยากเหมือนกับ เหมือนกับต้นทุเรียนนะฮะก็ลองดูครับว่า วันนี้วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า หลังจากนี้กี่ปีนะเขาถึงจะเริ่มติดดอกนะฮะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับแปลงเกษตรทฤษฎีฉันนะฮะ ทางนู้นยังเป็นดินเขียวๆอยู่นั่นคือว่า ยังทำอะไรไม่ได้นะดินก็ยังมีความชื้นอยู่ ต้องรออีกสักสองเดือนนะเพราะว่าผมเอาแมคโครมาเข้าก็ช่วงเดือนธันวา นี่ก็เดือนกว่าๆนะครับ ต้องสักสามสี่เดือน แล้วก็ จริงๆก็ปลูกก็ปลูกได้เลยนะถ้ายกร่องปลูกเลยนี้ว่าผมอยากเอาลูกลังมาลงทำเป็นโคก ยกให้สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ ยกให้สูงมาหน่อยหนึ่งเพื่อไม่ให้รากของ ทุเรียนแฉะน้ำนะครับ ส่วนสวนป่าด้านบน ก็ยังไม่ได้เพิ่มไม้นะฮะยังเป็นแนวประดู่แล้วก็ตะเคียนทองเหมือนเดิมก่อน นะยังไม่ได้เพิ่มไม้ป่า ชนิดไหนเข้าไป นะฮะ น้ำใสเลยอันนี้จะเป็นสวนคุณลุงข้างๆเขาก็สูบน้ำ สูบน้ำ แล้วก็เดินท่อมาในแนวทางเส้นที่ของผมนะแล้วก็ เลาะลอดท้ายนี่แล้วก็ไปนู่นฮะ รดน้ำข้าวโพดฝั่งนู้น รดน้ำข้าวโพดฝั่งนู้นพอดีวันนี้มา ทำไฟให้ผู้รับเหมาเขาด้วยครับทำไฟทำ เดินตู้ไฟให้ใหม่จากที่เราจ้างช่างเขา ติดตั้งไฟฟ้านะผมก็เปลี่ยนมาใส่เป็นเบรกเกอร์ อันนี้เป็นคัทเอาท์เดิมนะเราใส่เบรกเกอร์แล้วก็ใส่ปลั๊กไฟให้ นะแล้วก็เดินให้ใหม่ ตัวเบรกเกอร์นี่เป็นสามสิบแอมป์เดี๋ยวจะเอาหกสิบสี่แอมป์มาเปลี่ยนนะครับ จะเห็นนะครับว่าน้ำไหลตลอดเลย เห็นไหมฮะน้ำก็จะไหล ไหลลิ่นๆมาตลอดเลยนะฮะ แสดงว่า เดี๋ยวดูฮะช่วงเมษาน้ำยังมีไหม เมษาพฤษภามิถุนานะครับเราจะดูทีว่าน้ำมีไหมนะครับ วันนี้ช่องเกษตรที่ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ